หมึกอิ้งแนะนำนิยายรักพ่อแง่แม่งอน ของสาวชาวสวนกับคุณหมอต่างชาติ เรื่อง Foreign Love รักต่างภาษา ของนักเขียนมนต์นลิน อ่านเต็มเรื่องและชมผลงานเรื่องอื่นๆได้อีก ที่แอป Read อะไร ได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ ตอนที่หนึ่ง เมื่อทุเรียนปะทะแฮมเบอร์เกอร์ เสียงครางกระหึ่มของเครื่องตัดหญ้าจำนวนหลายๆเครื่อง ที่กำลังทำงานอยู่ท่ามกลางสวนผลไม้ อันแสนกว้างใหญ่ กินเนื้อที่นับร้อยๆไร่ดังลั่น จนแทบกลบทุกสรรพเสียง ที่บริเวณรั้วด้านหน้าทางเข้า มีป้ายชื่อแผ่นใหญ่โชว์หราว่า สวนทุเรียนนายตรง ที่นี่เป็นแหล่งปลูกผลไม้ที่มีชื่อเสียงมากอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี ภายในสวนได้มีการจัดแบ่งเป็นโซนๆ เพื่อปลูกไม้ผลจำพวกมังคุดและเงาะรวมอยู่ด้วย แต่เนื้อที่ส่วนใหญ่จะปลูกทุเรียนเป็นพืชหลัก โดยนายตรงตรียานนท์เจ้าของสวนตัวจริงนั้น ได้เสียชีวิตไปด้วยโรคหัวใจเมื่อหลายปีก่อน ทำให้ตามพิมพ์ บุตรสาวคนกลางของเขา จึงต้องรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลสืบสานงานทุกอย่างต่อจากบิดา และพี่ชายคนโต หล่อนเป็นหญิงสาววัยเพียง ยี่สิบเก้า ที่ทั้งสวยเก่งและเฉลียวฉลาด เพราะสามารถทำหน้าที่ดูแลสวนผลไม้นับร้อยๆไร่ ได้โดยลำพังคนเดียว ด้วยกิตติศัพท์ความสวยที่เลื่องลือ ทำให้หนุ่มๆในอำเภอนี้ ต่างอยากจะได้หล่อนมาเป็นคู่กันทั้งนั้น แต่ที่ทุกคนไม่เข้าใจคือ ทำไมผู้หญิงที่สวยและฐานะดีอย่างหล่อน ถึงได้ครองตัวเป็นโสดมายาวนานถึง ยี่สิบเก้า ปี โดยไม่เคยมีแม้แต่ชายหนุ่มสักคนเดียว ที่มีโอกาสเข้ามาใช้คำว่าแฟนกับหล่อน ใต้ร่มไม้ใหญ่ที่ริมรั้ว มีร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง กำลังนิทราอย่างแสนสุขอยู่บนเก้าอี้แบบพับได้ หล่อนมีรูปร่างที่ค่อนข้างกลมกลึงได้สัดส่วน ท่านอนเอามือกอดอกหลวมๆ และมีหมวกสานสีครีมปีกกว้าง ครอบปิดใบหน้าเอาไว้ เพื่อกันแสงแดดที่กำลังแผดกล้า ในเวลาเที่ยงตรงพอดีแบบนี้ ส่องลงมาเข้าตารบกวนการนอนของเจ้าหล่อน ผิวสีน้ำผึ้งนวลเนียนโผล่พ้นชายแขนเสื้อ ที่พับเอาไว้หลวมๆนั้น บอกได้ว่าเจ้าหล่อนคงเป็นคนชอบใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้ง มากกว่าที่จะอยู่ในร่มอย่างแน่นอน หล่อนสวมกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินเข้ม ที่สภาพค่อนข้างเก่ามอมแมม กับเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเขียวอ่อน ซึ่งสีของมันทำให้ผิวสีแทนนั้น ดูสวยนวลเนียนขึ้นอย่างประหลาด ปลายผมยาวตรงสวย เป็นมันดำครับที่โผล่พ้นขอบปีกหมวกสานออกมานั้น ถูกมัดรวบเอาไว้ด้วยยางยืดอย่างง่ายๆ ไม่ไกลจากที่หญิงสาวนอนอยู่นัก มีคนงานชายหญิงนับสิบคน กำลังปฏิบัติงานตามหน้าที่ของตนกันอย่างขยันขันแข็ง บ้างก็ดายหญ้าที่ขึ้นอยู่ชิดโคนต้นมากไปออกทิ้ง เพราะเครื่องตัดหญ้าไม่สามารถตัดเข้าไปถึงได้ บางก็กวาดใบแห้งที่ร่วงลงมาจากต้น ใส่ลงในเข่งไม้ไผ่เพื่อนำไปทำปุ๋ยชีวภาพ คนงานทุกคนทำหน้าที่ของตนไป โดยไม่มีการพูดคุยกัน จะมีก็เพียงเสียงของเครื่องตัดหญ้าเท่านั้น ที่ส่งเสียงดังกระหึ่มดังลั่นสวนนั้น ซึ่งหญิงสาวคงจะคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดี จึงไม่ทำให้เจ้าหล่อนตื่นขึ้นมาได้แต่อย่างใด หญิงสาวกำลังหลับสบายโดยหารู้ไม่ว่า ไม่ไกลจากที่หล่อนนอนหลับอยู่นัก มีสายตาคมปราบของใครคนหนึ่ง มายืนแอบมองหล่อนอยู่ที่ริมรั้ว ร่างของชายหนุ่มวัยไม่น่าจะเกินสามสิบปลายๆ ยืนกอดอกทอดตามองตรงมายังที่หล่อนนอนหลับอยู่ ด้วยรูปร่างที่ค่อนข้างจะสูงใหญ่กว่าบรรดาคนงานทั้งหลายในไร่ อีกทั้งสีผมสีตาและสีผิว ที่ดูผิดแผกแตกต่างไปจากชาวสวนคนอื่นๆอย่างสิ้นเชิง ในตาสีฟ้าอ่อนที่ใสแวววาวราวกับลูกแก้วเนื้อดีนั้น โตสวยได้รูป ผมสีน้ำตาลอ่อนที่ตัดจนสั้นเกรียนติดหนังศีรษะ กับสีผิวที่คล้ำแบบกระดำกระด่างไม่สม่ำเสมอ มีบางส่วนที่ยังเห็นได้ว่าเจ้าของมันเคยเป็นคนผิวขาว แต่ที่มันเป็นสีคล้ำคงเป็นเพราะโดนเปลวแดดเผามากกว่า เขามายืนแอบมองหล่อนตั้งแต่ตอนไหนไม่มีใครเห็น ขนาดมองไกลๆจะเห็นได้ว่าเขามีรูปร่างที่ค่อนข้างสูงมากทีเดียว ชายหนุ่มสวมหมวกปีกกว้างแบบคาวบอย และสวมเสื้อเชิ้ตยีนสีเข้มเปิดกระดุม และใส่เสื้อยืดสีขาว ซ้อนอยู่ข้างในกางเกงยีนขายาวสีอ่อนกว่าเสื้อเล็กน้อย รองเท้าบูทสีดำครึ่งน่อง ที่เขาสวมอยู่ทำให้เขาดูเหมือนชาวสวนทั่วๆไป แต่จากลักษณะรวมๆ ก็พอจะเดาได้ว่า เขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างแน่นอน ถ้ายืนเอามือกอดอกหลวมๆ เอนหลังพิงต้นไม้แบบสบายๆ แล้วทอดตามองมายังร่างงาม ที่นอนหลับอยู่อย่างเผลอไผล ดวงตาสีฟ้าคู่สวยนั้นเปล่งประกายชื่นชมหญิงสาวอย่างเปิดเผย เหมือนจะถ่ายทอดถึงความรู้สึกทั้งมวลที่เขามีต่อเจ้าหล่อนออกมาอย่างปิดไม่มิด เพียงครู่เดียวเขาก็ตัดสินใจเหวี่ยงตัวข้ามรั้วไม้ระแนงที่กั้นเอาไว้ ซึ่งความสูงของรั้วเพียงแค่ระดับบั้นเอวเขาเท่านั้น ชายหนุ่มจึงข้ามไปได้อย่างง่ายดาย เขาเดินย่องเงียบกริบตรงไปยังที่ที่หญิงสาวนอนอยู่ เขาไปหยุดอยู่ตรงหน้าหล่อน ก่อนจะก้มหน้าลงไปมองใกล้ๆ จนใบหน้าเขาอยู่ห่างจากใบหน้าของหล่อนเพียงคืบเดียวเท่านั้น หญิงสาวรีบลืมตาตื่นขึ้นมาตามสัญชาตญาณ เมื่อรู้สึกว่ามีคนมาอยู่ใกล้ๆ เจ้าหล่อนพลิกตัวทำท่าจะลุกขึ้นยืน ทำให้หมวกที่ใช้ปิดหน้าปลิวไปตามลม เผยให้เห็นดวงหน้าที่หวานซึ้งอย่างชัดเจน ดวงตาโตกลมนั้นเบิกกว้างออกอย่างตกใจ หล่อนอุทานเสียงดังลั่นเมื่อเห็นหน้าได้ชัดเจนว่าเขาเป็นใคร ว้าย สาเหตุที่เจ้าหล่อนร้องอุทานเสียงดังลั่น เพราะอารามตกใจรีบลุกพรวดพราด ทำให้ใบหน้าของเขากับหล่อนจวนจะชนกันอยู่รอมร่อ ชายหนุ่มผู้มายืนหัวเราะชอบใจ จนเห็นฟันสีขาวที่เรียงเป็นระเบียบอย่างน่าดู ใบหน้าครามคมนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มละไม ในตาสีฟ้าใสพราวระยับ ไอ้บ้าเบน นายนี่มันไร้มารยาทที่สุด เจ้าหล่อนตวาดแวดเสียงดัง ในตาคู่สวยนั้นคมกล้าเป็นประกายวาววับอย่างเอาเรื่อง แสดงถึงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด สวัสดีตอนสายๆครับ เจ้าหญิงนิทรา เขาทักทายดวงตาสีฟ้านั้นทอประกายวิบวับ เขาเดินไปหยิบหมวกที่ปลิวออกไปกลับมาส่งคืนให้หญิงสาว ตามพิมพ์รับมาอย่างกระแทกกระทันโดยไม่กล่าวขอบคุณ แอบมานอนหลับเวลางานแบบนี้จะรอเจ้าชายที่ไหนมาปลุกหรือไงฮะ สำเนียงภาษาไทยที่เขาพูดออกมานั้น ชัดเจนราวกับเจ้าของภาษา มันฟังดูไม่เพี้ยนหรือแป่งเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าเขาคุ้นเคยกับมันมานานแสนนานแล้ว ตอนแรกผมยังคิดเลยว่าจะใช้วิธีช่วยปลุกคุณแบบเจ้าชายในนิทานดีไหม เขาพูดด้วยใบหน้ายิ้มย่องแฝงความใน บ้า แน่จริงลองทำดูสิ ฉันจะต่อยนายคว่ำเลย แล้วนี่ใครใช้ให้นายบุกรุกเข้ามาในสวนของฉันฮะ ออกไปให้พ้นเดี๋ยวนี้นะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างนาย ตามพิมพ์ตวาดเสียงเกรี้ยวใบหน้างามของหล่อนแดงซ่าน บอกไม่ถูกว่ามันเป็นเพราะความโกรธหรือความอายกันแน่ เจ้าหล่อนถอยออกไปยืนห่างๆเขา ทำหน้าทำตาเอาเรื่อง พลางใช้มือปัดเศษดินเศษใบหญ้าออกจากเนื้อตัว ท่าทางหล่อนขัดขัดเขินเขินจนดูน่าขัน อะไรกันจ้าแดริง คนเข้าสาวหวังดี มาช่วยปลุกให้ตื่น เพราะกลัวว่ามดมันจะยกขบวนมาหามคุณเอาไปไว้ในรังมันซะก่อนต่างหาก เฮ้อ กลายเป็นทำคุณบูชาโทษแท้ๆเลยเรา ชายหนุ่มพูดสำนวนไทยได้อย่างถูกต้องแม่นยำ แล้วอมยิ้มตาสีฟ้าพราวระยับจนน่าหมั่นไส้ จนตามพิมพ์อยากกระโดดเข้าไปข่วนใบหน้าหล่อๆนั้นให้เสียโฉมนัก ช่างฉัน นายรีบออกไปจากเขตสวนฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครอนุญาตให้นายเข้ามาที่นี่ โดยไม่มีใครเขาเชื้อเชิญ แล้วฉันก็ไม่ใช่ที่รักของนาย กรุณาพูดจาให้เกียรติฉันหน่อย ไม่อย่างนั้นฉันจะให้คนงานของฉันเอามีดปอกทุเรียนมาเฉาะปากนาย หญิงสาวด่ากลับด้วยอารมณ์โมโหจัด เขาลอบมองใบหน้าเนียนสวยที่กำลังบูดบึ้งเพราะอารมณ์โกรธกรุ่น ใบหน้าคล้ามคมนั้นกลับสลดไปวูบหนึ่ง แต่ก็กลับเป็นปกติอย่างรวดเร็ว จนหญิงสาวไม่ทันสังเกตเห็น อุ้ยดีจริงแฮะ ต่างชาติที่ไหนกัน ผมคนไทยนะ เห็นไหม พูดไทยก็ชัดออก แถมยังเคยมีเมียเป็นคนไทยมาก่อน ถึงตอนนี้จะเป็นพ่อม่ายเมียตาย แต่ก็กำลังเล็งหาภรรยาใหม่เป็นสาวไทยแถวๆนี้อยู่เหมือนกัน ชายหนุ่มทำท่ายียวนยักไหล่ ผายมือแบบที่ฝรั่งทั่วไปชอบทำ คราวนี้ทำเอาตามพิมพ์ถึงกับโกรธจนตัวสั่น ร่างงามนั้นเม้มปากสนิทกำมือทั้งสองข้างไว้แน่น ไอ้แกไอ้บ้าไอ้ฝรั่งขี้นก แกจะกวนประสาทฉันไปถึงไหน ออกไปเลยนะ ฉันบอกให้ออกไปไง คำด่าที่พ่นออกมาจากปากเจ้าหล่อนเป็นชุดๆนั้น หาได้ทำให้เขาสะทกสะท้านไม่ พ่อหนุ่มตาฟ้ายังคงกอดอกยืนยิ้มเฉย แววตาเต็มไปด้วยรอยขบขัน ทำเอาตามพิมพ์หันรีหันขวาง ทำอะไรไม่ถูก หล่อนร้องเรียกหาผู้ช่วยเมื่อเห็นว่ายังไงก็ไม่มีวันไล่เอาชนะเขาได้ ลุงพุธ นายตุ่มช่วยฉันด้วย มาจับอีตาฝรั่งข้างรั้วนี่โยนออกไปจากไร่ของเราเดี๋ยวนี้ หล่อนหันไปเรียกคนงาน ซึ่งต่างก็พากันหยุดทำงานมายืนมองอยู่ตั้งนานแล้ว เดี๋ยวก่อนสิครับพิมพ์ ฟังผมก่อนสิครับ ไม่ใช่เอะอะอะไรก็จะไล่ลูกเดียว ผมมาดีนะครับ แล้วผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลย คุณร้องลั่นซะยังก็จะถูกปล้ำอย่างนั้นแหละ อย่างน้อยเราก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะพิมพ์ ทำไมคุณไม่ยอมพูดจากับผมดีๆบ้าง ชายหนุ่มพูดเสียงอ่อน แววตาสีฟ้าอ่อนนั้นหม่นเศร้าลง ไม่มีแววล้อเล่นอย่างเมื่อตะกี้ ฉันเกลียดนายได้ยินไหม และฉันก็จะไม่มีวันญาติดีกับคนที่เคยหักหลังพี่ชายฉัน แล้วก็ทำลายความสงบสุขในครอบครัวของฉันเป็นอันขาด ฉันไม่อยากฟังคำพูดแก้ตัวของคนเลวๆอย่างนาย ตอนนี้ดวงเขาก็ตายไปนานแล้ว นายจะมาทนอยู่ที่นี่อีกทำไม อยู่ให้คนอื่นเขาดูถูกอยู่ได้ นายหมอผี ทำไมนายไม่รีบกลับบ้านกลับเมืองของนายไปซะ นายจะมาอยู่ให้หนักแผ่นดินที่นี่ทำไม ลุงพุธฉันเรียกไม่ได้ยินหรือไง ถ้าไม่มีใครมาฉันจะไล่ออกให้หมดทุกคน เจ้าหล่อนพร่ำยาวเหยียดก่อนจะหันไปเรียกคนงานอีกครั้ง ด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดวางมาดเจ้านายอย่างเต็มที่ นายพุทธหัวหน้าคนงาน ซึ่งดูมีอาวุโสที่สุดวิ่งหน้าเริดเข้ามา ยืนทำท่าเอามือประสานกันไว้ข้างหน้า หันไปมองชายหนุ่มยิ้มแย่ๆให้ ก่อนจะส่ายหน้าหวือ หันมาหัวเราะแหะๆ ให้ตามพิมพ์ด้วยใบหน้าเจือนๆ เห็นท่าจะไม่ไหวแล้วครับคุณพิมพ์ หมอเบนแกตัวโตกว่าผมตั้งเยอะ พวกผมสองคนรวมกันยังไม่ได้ครึ่งของแกเลย ผมสู้แรงแกไม่ไหวหรอกครับ คุณจะไล่ผมออกก็ไล่เถอะ ผมทำไม่ได้จริงๆ มันมวยคนละรุ่นกัน นายตุ่มยืนทำหน้าปั้นยากกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หันมายิ้มแย่ๆให้นายสาวเช่นกัน ส่วนคนงานคนอื่นๆ ได้แต่ยืนมองตากันปริบๆ ไม่มีใครทำท่าจะเข้าไปจับตัวเขา ตามคำสั่งนายสาวแม้แต่คนเดียว ชายหนุ่มยกมือกอดอกยักคิ้ว ทำท่ายียวนกวนอวัยวะเบื้องต่ำของตามพิมพ์ยิ่งนัก ตามพิมพ์ยิ่งโกรธจัด เมื่อหาใครมาเป็นพวกไม่ได้ ด้วยอารมณ์พาล เมื่อเห็นทุกคนยังนิ่งเฉย ไม่มีใครทำตามคำสั่งหล่อน เพราะคนงานทุกคนต่างพากันรักและเคารพเบนกันแทบทั้งนั้น ไม่มีใครกล้าลงมือทำร้ายชายหนุ่ม เพราะว่าเบนนั้นเคยเป็นนักเรียนแพทย์ สมัยที่เรียนอยู่ที่อเมริกา แล้วเขาก็เคยช่วยรักษาคนงานในไร่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยฟรีๆ โดยไม่เคยคิดเงินแต่อย่างไร และภรรยาของเบนที่เสียไปแล้ว ก็เคยเป็นเพื่อนรักของตามพิมพ์มาก่อน แต่เพิ่งมามีเรื่องบาดหมางกันในระยะหลัง จนเข้าหน้ากันไม่ติดเมื่อไม่กี่ปีมานี่เอง หญิงสาวโกรธจนควันออกหู ริมฝีปากบางสวยสีสดนั้นเม้มสนิท ดวงตาดำขลับวาววับถ้ามันเผาร่างของพ่อหนุ่มตาฟ้าได้ มันก็คงจะเผาเขาจนไหม้เป็นจุณไปแล้ว ก็ได้ ไม่มีใครกล้าทำใช่ไหม ดีล่ะ งั้นฉันทำเองก็ได้ หล่อนว่าแล้วตรงเข้าผลักร่างสูงใหญ่นั้นทันควัน ชายหนุ่มเพียงแค่เสียหลักเซไปเล็กน้อยเท่านั้น เพราะเขาเบี่ยงตัวหลบทันอย่างรู้เชิง แต่หญิงสาวซึ่งมีรูปร่างบอบบางกว่าเขามาก กลับเป็นฝ่ายเสียหลักซะเอง เพราะโถมตัวเข้าผลักเขาสุดแรง ร่างบางเซถลาไปข้างหน้า ทำท่าจะคะมำลงไปในท้องร่องสวน ซึ่งมีน้ำขังอยู่เต็ม แต่ชายหนุ่มคว้าเอวบางเอาไว้ได้ทันท่วงที แต่มันก็ทำเอาเจ้าหล่อนสะดุ้งเฮือก พอตั้งตัวได้ก็รีบผลักเขาออก ราวกับโดนของร้อน หน้าตาของหล่อนตอนนี้แดงยิ่งกว่าโดนแดดตอนกลางวันแผดเผา ในตาคู่สวยสีดำสนิทนั้น กลายเป็นเขียวปัดมองจ้องมายังเขาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อแทน นี่คุณรู้ตัวไหมฮันนี่ว่าเวลาคุณโกรธเนี่ยดูเหมือนยักษ์ในวรรณคดีไทยเปียบเลย แล้วเท่าที่ผมเคยรู้มา ในเมืองไทยยักษ์ของไทยนี่ยักษ์ผู้หญิงดุกว่ายักษ์ผู้ชายหลายเท่าเลย หรือที่เขาเรียกอะไรนางอะไรนะเบนทำท่าคิดเคาะปากตัวเองอย่างใช้ความคิด แล้วหันหน้าไปหาพวกคนงานคล้ายจะขอความเห็น พวกคนงานพากันอมยิ้มแล้วส่ายหน้าไม่พูดอะไร ทำให้ตามพิมพ์ยิ่งโกรธจัด หญิงสาวดวงตาวาววับราวกับจะฆ่าเขาให้ตายตรงหน้า เพราะเขาหาว่าหล่อนเหมือนนางพันธุรัตน์ในเรื่องพระอภัยมณี ไอ้บ้า ไอ้ฝรั่งขี้นก ออกไปเลยนะ ฉันบอกให้นายออกไปให้พ้นไร่ฉันเดี๋ยวนี้ ถ้าขืนนายยังไม่ออกไป ฉัน ฉันจะชกให้นายหน้า หน้าหงายเลยทีเดียว หญิงสาวกำหมัดแน่นชูร่อน แต่ยังไม่กล้าทำอะไรเขา ได้แต่ยืนหันรีหันขวางไปมา อะไรกัน ทำไมคุณจะให้คนงานผู้ชายของคุณมาข่มขืนผมเหรอ ชายหนุ่มแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินคำของหล่อน หนำซ้ำยังโต้กลับมาแถมลอยหน้าลอยตายียวน แกไอ้บ้า ไอ้คนลามก ไอ้คนจิตทราม หญิงสาวด่ารัวกลับมาเป็นชุดเหมือนปืนกล โอ้โอไม่เอาน่าฮันนี่อย่าโกรธจัดแบบนั้นสิฮะ วัยใกล้เลขสามแล้วแบบคุณเนี่ย เป็นอะไรไปคงจะลำบากน่าดู เพราะคุณคงไม่ยอมให้ผมช่วยรักษา ที่สำคัญโรงพยาบาลก็อยู่ไกลจากที่นี่มากซะด้วย หรือเกิดความดันโลหิตสูงมากๆ แล้วเส้นเลือดในสมองแตกตายเอาได้นะคุณ เขาพูดหน้าตายประสาหมอ แต่มันก็ทำให้ตามพิมพ์ถึงกับหยุดกึก หล่อนอยากจะร้องกรี๊ดออกมาดังๆ แต่พอหันไปเห็นสายตาคนงานนับสิบคู่ ที่กำลังมองมาอย่างสนใจก็ไม่กล้า ได้แต่ยืนทำท่าฮึดฮัดแทน ฉันไม่รักษากับหมอเถื่อนอย่างคุณ เป็นหมอรักษาคนโดยไม่มีใบอนุญาต สักวันฉันจะแจ้งตำรวจจับคุณ อ้าว แล้วการคุณจะแจ้งจับว่าที่สามีแล้วไง ใจร้ายจริงแฮะ เขาเกาหัวแกรกทำท่ายียวน พูดให้ดีๆนะ ใครเป็นภรรยาคุณ ก็คุณไง เขาพูดด้วยสีหน้ากรุ้มกริ่มแววตาพราวระยับ นายนี่มันลามปามไม่เรื่องจริง หล่อนเริ่มจนมุมจึงทำอะไรไม่ถูก เมื่อเห็นว่าขืนอยู่ต่อไป ก็รังแต่แพ้เขาแน่ๆ จึงคว้าหมวกมาสวมสะบัดหน้าพรืด เดินจ้ำพรวดๆผ่านคนงานที่ยืนอยู่ออกไป นางจวนหญิงคนงานวัยกลางคน ซึ่งดูท่าว่าจะสนิทสนมกับหญิงสาวดีพอสมควร รีบเดินตามนายสาวไปด้วยความเป็นห่วง นางตะโกนเรียกให้หญิงสาวหยุดรอ เดี๋ยวสิคะ คุณพิมพ์จะรีบกลับไปไหน ยังไม่เที่ยงเลย ไหนคุณพิมพ์ว่าจะอยู่ทานข้าวมื้อเที่ยงกับพวกเราไงคะ ไม่แล้วล่ะจ้ะป้า ขืนอยู่นานกว่านี้ พิมพ์ได้ติดคุกข้อหาฆ่าคนตายแน่ ตามพิมพ์ฝืนตอบไป ทั้งที่ในใจยังโกรธกรุ่นไม่หาย จริงๆเลยนะ หมอเบนเนี่ย ช่างยั่วให้คุณโกรธได้ทุกวี่ทุกวัน เจอกันทีไรก็เป็นต้องทะเลาะกันได้ทุกที ทีกับคนอื่นแกไม่เห็นเป็นแบบนี้ ป้าเห็นแกออกจะดีกับทุกคน ป้าไม่ต้องมาพูดจาเข้าข้างเขา พิมพ์ไม่อยากฟัง พิมพ์ไม่มีวันที่จะรู้สึกดีๆกับอีตาหมอบ้านั่นอีกแล้ว โถคุณพิมพ์ บ้านใกล้เรือนเคียงกันแท้ๆ หน้าดีๆกันไว้ หมอเบนเขาก็คอยช่วยเหลือพวกเรามาตลอด ใครเจ็บใครไข้แกก็รักษาให้ฟรีๆ อะไรที่มันแล้วแล้วมา คุณก็น่าจะลืมมันไปเถอะ ไหนๆเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วนะคะ ไม่มีวันที่ฉันจะให้อภัยตาหมอผีนั่น ถ้าป้าคิดว่าเขาดีกว่าพิมพ์ ป้าก็ย้ายไปทำงานกับเขาก็ได้ พิมพ์ไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ หญิงสาวแกล้งพูดประชดประชันคนงานหญิงวัยชรา นางใส่หน้าน้อยๆอย่างไม่ถือสานายสาว โถคุณพิมพ์ก็พูดเกินไป ป้าน่ะเห็นแกมาตั้งแต่สมัยมาอยู่ที่บ้านเรากับคุณตรี ป้าสงสารแก ดูสิ ขนาดคุณดวงตายไปตั้งนานแล้ว แกยังไม่ยอมทิ้งบ้านทิ้งสวน กลับไปบ้านเมืองของแกเลย คิดดูสิ แกก็ตัวคนเดียวมาจากต่างบ้านต่างเมืองแท้ๆ ยังอดทนต่อสู้ทำงานอย่างขยันขันแข็ง ชอบช่วยเหลือคนอื่น ไม่เคยเรียกร้องเอาเงินทองอะไรจากใครเลย ทำไมคุณพิมพ์ถึงได้ใจร้ายกับแกนัก ความผิดของเขามันมากเกินกว่าที่พิมพ์จะยกโทษให้เขาได้ เขาทำให้พี่ตรีหายไปจากบ้าน ทำให้พ่อของพิมพ์ตาย เขากล้าหักหลังแม้กระทั่งเพื่อนรักของเขาเอง พิมพ์เกลียดเขา ป้าไม่ต้องเอ่ยถึงเขา พิมพ์ไม่อยากฟัง หญิงสาวว่าเสร็จก็รีบเดินจากไปอย่างรวดเร็ว พอคล้อยหลังหญิงสาวได้ไม่นานนัก คนงานสาวคนหนึ่ง ซึ่งยืนสังเกตการอยู่นานแล้ว ก็รีบถลาเข้ามาหายายจวน ตามประสานิสัยอยากรู้อยากเห็น ทำไมคุณพิมพ์แกถึงได้เกลียดหมอเบนเขานักละป้า จุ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  นางจวนจุปากห้ามคนงานสาว พวกเองอย่าเอ็ดไปเชียวนะนางอ้อม เรื่องมันนานมาแล้ว เขาปิดกันให้แซดนะเว้ย นางจวนทำท่าขยักไว้นิดหนึ่ง มันยิ่งทำให้คนงานคนอื่นยิ่งอยากรู้ยิ่งขึ้น ทุกคนต่างพากันขยับล้อมวงเข้ามาหาป้าจวน ยังสนอกสนใจจะฟัง ข้าเล่าพวกเองฟังแล้ว ห้ามพวกเองเอาไปพูดต่อนะเว้ย ไม่งั้นคุณพิมพ์เอาข้าตายแน่ ถ้าแกรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมาจากปากข้า นางจวนกำชับคนงานทุกคน และแน่นอนว่าไม่มีใครปิดปากได้สนิท ถ้าเรื่องมันมีคนรู้มากกว่าหนึ่งคน ความลับมันก็ย่อมไม่ใช่ความลับอีกต่อไป ซึ่งนางจวนเองก็ทำเล่นท่าไปอย่างนั้นเอง ทั้งที่นางคันปากอยากเล่าเต็มที ตามประสาคนเก็บความลับไม่อยู่เช่นกัน หมอเบนน่ะเขาเป็นเพื่อนกับคุณตรีพี่ชายแท้ๆคุณพิมพ์มาก่อน เขาตามคุณตรีมาเที่ยวถึงเมืองไทย แล้วเกิดมาปิ๊งคุณพิมพ์เข้า แล้วจู่ๆแกไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้แกดันไปแต่งงานกับคุณดวงเพื่อนรักของคุณพิมพ์ซะงั้น มันไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยกับสาเหตุที่คุณพิมพ์จะเกลียดหมอเขาเลยนี่ป้า อ้อมขัดขึ้นมากลางคัน บ้าอีนี่เอ็งอย่าขัดคอข้าได้ไหมข้าจะเล่าต่อทำไมมันจะไม่เกี่ยวกันล่ะถ้าคุณดวงเขาไม่ได้เป็นแฟนของคุณตรีเขามาก่อน เขาชอบพอกันมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือชั้นมัธยมด้วยกันที่นี่ ก่อนที่คุณตรีจะไปเรียนเมืองนอกซะอีก แล้วจู่ๆคุณดวงแกไม่รู้ทำอีท่าไหนจนคุณดวงกลับเปลี่ยนใจไปแต่งงานกับคุณเบนเฉยเลยคุณตรีก็เลยอกหักไปตามระเบียบแกเสียใจจนแทบบ้ากินเหล้าเมาไม้ไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วแกก็หนีหายสาบสูญออกจากบ้านไม่กลับมาเลยเจ็ดปีแล้วที่แกไม่เคยส่งข่าวคราวกลับมาที่บ้านเลยคุณพ่อของคุณพิมพ์ แกก็เสียใจมากที่ลูกชายคนเดียวที่แกฝากความหวังไว้ ว่าจะให้มาสืบทอดดูแลสวนและฟาร์มแทนแกมาหายไป ก็แกอุตส่าห์ลงทุนส่งไปเรียนต่อเมืองนอกเมืองนา กะว่าจะได้พึ่งพายามแก่เฒ่า กลับไม่เป็นอย่างหวังก็เลยหัวใจวายตายไปซะงั้น ตอนนั้นคุณพิมพ์แกเรียนจบปริญญาตรีพอดีแล้วกำลังจะเข้าเป็นนักเรียนการบินหญิงอยู่พอดีเห็นว่าแกสอบได้แล้วนะแต่กลับไม่ได้เรียนต่อเพราะแกต้องกลับมาดูแลกิจการสวนผลไม้ของที่บ้านแทนพ่อแกที่เพิ่งเสียไป มิน่าล่ะคุณพิมพ์ถึงได้เกลียดคุณหมอแกนักทั้งๆที่แกหรือก็ออกจะหล่อยังกระเทพบุตรเป็นฉันน่ะเหรอฉันตกลงแต่งงานกับแกไปนานแล้วคนอะไรก็ไม่รู้ขนาดเป็นพ่อม่ายลูกติดยังหล่อลากไส้ซะขนาดนั้นโอ๊ยฉันเลยอยากจะคลั่งตาย อ้อมว่าพลางทำตาเคลิบเคลิ้มจนคนงานคนอื่นๆนึกหมั่นไส้หล่อนขึ้นมาครามครัน น้อยๆหน่อยเหอะนางอ้อมเดี๋ยวมึงก็โดนไอ้บามเตะเอาหรอกเชอะมันเหรอจะกล้าผัวฉันก็ต้องอยู่ในโอวาทฉันสิป้า อ้อมกล่าวอย่างมั่นใจในตัวเอง เป็นฉันก็เกลียดหมอเบนเหมือนกันนะป้าคนอะไรเป็นถึงมดถึงหมอความรู้สูงซะเปล่าแต่จิตใจต่ำชะมัดแย่งได้กระทั่งคนรักของเพื่อน นางบานเย็นคนงานสาวใหญ่ยื่นหน้ามาออกความเห็นบ้าง เฮ้ยเอ็งไม่รู้อะไรก็อย่าเพิ่งพูดไปนางบานเย็น นางจวนหันมาดุ ก่อนจะส่งค้อนขวับให้คนงานสาวจอมสอดสักทีหนึ่ง อ้าวไงงั้นล่ะป้าก็เห็นกันอยู่ตรงๆว่าหมอเบนแกเป็นคนทำลายครอบครัวคุณพิมพ์ คุณดวงต่างหากที่เป็นคนไม่ดีไม่ใช่หมอเบนหรอก เฮ้ยป้าทุกคนอุทานออกมาพร้อมกัน นินทาคนตายเดี๋ยวผีก็มาหักคอหรอกสมัยก่อนคุณดวงแกก็มาเที่ยวสวนนี้ออกบ่อยไม่รู้ตอนนี้วิญญาณแกยังวนเวียนอยู่แถวนี้บ้างหรือเปล่า ผีมีจริงซะที่ไหน ข้าไม่กลัวหรอก ก็มันเรื่องจริงนี่นะ คุณดวงนะสิใจง่าย ตอนแรกก็รักกับคุณตรีอยู่ดีๆ ตั้งแต่สมัยก่อนที่คุณตรีจะไปเรียนเมืองนอกซะอีก พอคุณตรีพาหมอเบนมาเที่ยวเมืองไทยด้วย แกเห็นว่าหมอเบนรูปหล่อกว่า มีฐานะทางบ้านดีกว่าคุณตรี ก็โผไปจับหมอเบนทันที แกคงคิดว่าแต่งงานแล้ว จะได้มีความเป็นอยู่สุขสบาย ได้ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา ที่ไหนได้ แม่หมอเบนแกดันไม่ชอบสะใภ้คนไทย แกห้ามไม่ให้หมอเอาสะใภ้กลับไปอยู่อเมริกา หนำซ้ำทรัพย์สินเงินทองแกก็ไม่ยกให้สักบาท นี่คุณหมอแกไม่ยอมจดทะเบียนสมรสกับคุณดวง ก็เพราะแกไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติอะไรของคุณดวงนี่แหละ แหมป้านี่รู้ละเอียดจัง ยังกับจะเป็นเจ้าของเรื่องซะเองเลยนะเนี่ย อ้อมว่าแล้วต้องกระโดดหลบฝ่ามือนางจวนที่เหวี่ยงมาหาตัวแทบไม่ทัน ก็ทำไมจะไม่รู้ล่ะ ก็นางอวนลูกพี่ลูกน้องกับข้า มันเป็นพี่เลี้ยงของคุณบอมลูกชายหมอแกมาตั้งแต่ตอนที่คุณดวงยังไม่เสียนู่นแน่ มันเห็นคุณดวงทะเลาะกับคุณหมอเบนทุกวัน จริงๆแล้วหมอแกก็ไม่ได้รักคุณดวงหรอก แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่พวกแกยังไม่รู้ นางจวนขยักไวและยืดอกทำท่าอมภูมินิดๆ อะไรเหรอป้าบอกหน่อยบอกหน่อย คนงานทุกคนทำท่าอยากรู้เต็มแก่ บางก็ช่วยกันเขย่าแขนนางจวนจนตัวโครง จริงๆแล้วหมอเบนแกรักคุณพิมพ์ต่างหาก ฮ่า จริงเหรอป้า จะเป็นไปได้ยังไง ฉันเห็นพวกเขาเจอหน้ากันทีไรก็ทะเลาะกันจะเป็นจะตายทุกที เอ็งไม่เข้าใจหรือไง เหมือนที่เขาว่าไว้ว่า ยิ่งเกลียดก็ยิ่งรักไง เฮ้ย พวกเอ็งมาสุมหัวทำอะไรกันตรงนี้วะ งานยังไม่เสร็จเลย กินข้าวเสร็จก็ไปทำงานต่อกันได้แล้ว มัวแต่มาจับกลุ่มคุยกันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเหอะจะตัดค่าแรงให้หมดทุกคนเลย เสียงตวาดดังของนายพุทธหัวหน้าคนงานอาวุโส ทำเอาวงสนทนาแตกฮือออกไปคนละทิศคนละทาง ราวกับผึ้งแตกรัง ต่างก็วิ่งไปคว้าอุปกรณ์ทำสวนของตน เดินก้มหน้าก้มตาแยกย้าย ไม่กล้าสบสายตาชายชรา ออกไปทำงานต่อทันที
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมึกอิ้ง และฝากกดลิงก์ไปให้กำลังใจนักเขียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ